สวัสดีครับ วันนี้พามาดูกระถางต้นไม้สวนแนวตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นโบรชัวร์ของทางบริษัท เข้าไปดูได้ครับ www.villapot.com นี่ครับ เดี๋ยวมาดูของจริงกันดีกว่า อันนี้เป็นชุดเล็กครับ อันนี้ลูกค้าชอบซื้อกันบ่อยมาก ก็เป็นชุด 16 ชิ้น กระถางต้นไม้สวนแนวตั้ง อันนี้ผมโชว์วิธีการติดตั้งก่อน ก็กระถางของเราจะเป็นชิ้นงานแบบนี้ ครับ แล้วก็ ฟังก์ชันของมันก็คือว่าเราสามารถ ต่อกันได้ แล้วก็ปรับองศา เห็นไหมครับ จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ไว้คอยปรับองศา ซึ่งลักษณะการปรับองศาแบบนี้มันก็ทำให้เราสามารถต่อ เป็นแนวตามแนวผนังได้เลย นี่เราออกแบบไว้สำหรับ คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือว่าจะเป็นบ้านที่อยู่ด้านนอก สามารถปรับได้ตาม รูปแบบของผนังเลย ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อันนี้จะเป็น กระถาง standard กระถางใบเล็กอะครับ เราสามารถเมื่อเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ครับ เราสามารถเอากระถางเนี่ยใบเล็กเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย เนี่ยครับ แบบนี้ครับ นี่ก็จะง่าย ง่ายต่อการจัดสวน วันหนึ่งที่เราเบื่อเราก็เอาออกเปลี่ยนใหม่ ครับ อันนี้เป็นกระถาง ชุดเล็ก 16 ชิ้น ลักษณะของพอเราต่อเสร็จเรียบร้อย ลักษณะเมื่อเราแขวนนะครับ เราจะใช้เชือก เห็นเชือกไหมครับ ใช้เชือกตรงนี้ครับผม เนี่ยต่อยาวร้อยขึ้นมานี่เลย แล้วก็ลงมา ครับ ก็ติดตั้งง่าย อันนี้ก็ไว้เผื่อคนอยากจะทำไว้แขวนหรือว่าแขวนไว้ ตามรั้วบ้านอะไรเงี้ยครับ ก็ได้เช่นกัน ครับ อันนี้ก็ create เล็กๆน้อยๆเป็นรูปหัวใจ ครับ ก็ถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ย อันนี้ 5 ชิ้น นี่กระถาง 5 ชิ้น สามารถต่อแล้วก็ เอาไว้บนโต๊ะอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน ครับผม ก็คือมันง่าย เราซื้อ 1 ชุดเนี่ย เราสามารถ create ได้ทั้งเล็กแบบเล็กแบบใหญ่ตามขนาดพื้นที่ได้หมดเลย ได้ โอเคครับ แล้วก็ อย่าลืมไปดู รูปแบบอื่นๆต่อได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.villapot.com ขอบคุณมากครับ